สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปาย สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ Yay_Na_Udon มาเที่ยวห้างคือเก่าล่ะจ้า หิวข้าว หิวข้าว บาดนี้ก็หิวข้าวก็บ่ไปกินข้าวเด้จ้าเนาะ ก็ไม่กิน <laughs> ก็เลยมาเห็นปอเปี้ยะ บ่ได้กินโดนแล้วว่าซั่น ก็เลยลองเบิ่งก่อนนะ ว่านะมันสิแซ่บคือเก่าบ่ เพิ่นว่า แต่ว่าอาหารนี่ มันอาจจะบ่ถูกปากเราเต็มที่ดอก ถ้าเราบ่เฮ็ดเอง ถ้าเราเฮ็ดเองนี่ เราแบบว่าต้องการรสชาตินี้ ต้องการสิใส่อันนี้ ต้องการน้ำจิ้มแบบนี้ แบบนี้จั่งซี้ มันจะแซ่บพี่น้อง มันจะแซ่บกว่า แซ่บกว่าการเฮ็ดเองนี่มันแซ่บกว่าการไปซื้อ เพิ่นก็สิแซ่บของเพิ่นน่ะ ผู้เพิ่นเฮ็ดขาย แต่ว่ามันไม่ใช่รสชาติที่เราอยากได้ หรือว่าคุ้นเคยของเราแบบนี้ อะไรอย่างนี้นะพี่น้อง เนาะ ปอเปี้ยะนี่ก็เป็นอาหารชนิดหนึ่งที่ชอบ ตอนยังไม่ป่วยก็กินบ่อยๆ แต่ตอนนี้ก็คือต้องระวังเรื่องความมันเนาะ ก็กินห่างๆ แต่ก็กินใช้ชีวิตปกตินะจ้าพี่น้องจ้า ใช้ชีวิตปกติ เพราะว่าเราหลีกเลี่ยงลำบากเนาะ ถ้าเรากินอาหารนอกบ้าน แต่ถ้าอาหารในบ้าน ก็ยังพอควบคุมได้จ้ะ สู้ๆ เด้อจ้าเด้อพี่น้อง แบบว่า วันนี้จะดีหรือร้าย เราก็ต้องสู้ต่อไป ก้าวต่อไป ทำต่อไป หายใจลึกๆ แล้วก็เดินต่อเนาะจ้ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอบคุณ